เอาจังสี่ช่วงฉันว่าเป็นช่วงธรรมดานะคะ
ช่วงเจ้านี่นะ
อาเที่ยวทั่วไทยประเทศไทยภาคอีสานนี่สิบสองเดือนสิบสองบุญนะคะ
โอ้
ออกเงินค่าบุญเบิดปีมันบอกค่ะ
ที่
เจ็บเดือนนี้แล้วก็เจ็บเดือนหน้านะคะ
เจ้าสิป้าตัวข่อยไปเที่ยวใส่
เอาดังที่สุดยโสธรนี่แหม่
โอ้จังหวัดยโสธรหนูหูแล้วยังดังที่สุด
อีหยังคะ
บักแตงโม
ไว้ บักแตงโมนบ่แม่นบุญ
อิหยังสั่น
อันนั้นธุรกิจเขาอันนี้บุญนะคะบุญบั้งไฟ
โอ้ โอ้บุญบั้งไฟ
เคยไปเที่ยวปะคะ
เคยโพด
เซิร์งให้ฟังแน่
เซิงกับนี่แช่มเซิง
เหรอคะ
โอ้เฮาโอและเฮาโอเฮาโอ
โอ้ ฮาโอละฮาโอฮาโอ
โอมบุโทและนะโมเป็นเขา
โอมพุทโธและนะโมเป็นเขา
คอยสิว่าละติดตอนนี้ทาน
คอยสิเว้าละติดต่อนิทาน
เป็นตำนานผาแดงนางไอ
เป็นตำนานละผาแดงนางไอ
ซื้อขี้เกียจละมาให้น้องเล่น
ซื้อขี้เกียจละมาให้น้องเล่น
น้องบ่เล่นละกองก้นกองก้อย
น้องบ่เล่นละกองก้นกองก้อย
ไฟไม่ขาแขนไล่กับแก
ไฟไม่แขนละแขนโอ้ยลามกลามกไปไปไปบุญบังไฟไปเซิงดีกว่าเอ้าหมอลำ
ว้าย
ดอทคอม กับมาบ่อนี่หาจังไดโอ้ย
ประเพณีบุญบั้งไฟประเพณีบุญบั้งไฟภาคอีสาน เป็นประเพณีขอฟ้าขอฝน ทางภาคอีสานบ้านของเฮา มี ตกทอดสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านานภาคอีสานบ้านเฮาถือเอาประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีขอฟ้าขอฝน จากพญาแถนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ขั้นปีใดบังไฟขึ้น แสดงว่าปีนั้นฝนดีคักละพี่น้อง ประเพณีบุญบั้งไฟนั้น บ่ว่าชนชาวชนชาวเผ่าอีสานไทยเฮา สิไปอยู่จังหวัดใด ในเขตทั่วๆไปของประเทศไทย พี่น้อง ส้นเสือเผ่าอีสานกสินำเอาศิลปะประเพณีวัฒนธรรม บุญบั้งไฟ ไปเฮ็ดไปทำเฮ็ดให้ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเฮา มียาวนานต่อกันมาเรื่อยๆ
ปุกลูก ป้าเข้าไปเสิงบังไฟน้ำเพลินเถาปุกลูก เร็วๆปุกลูก เอาสุดสันชะบเข่ากับประเภทนี้บ้านนี่แต่ฮะเนี่ย <laughs> สวดสวดนะพี่น้อง
ข่อยมาแต่ไหนฟ้อนยกกองเง่าจบบ่ดีแมว
เอาผู้ใดบอกไปเห็นอย่างอยู่ใส่สันค้าตะกี้
กำลังสิตั้งโกพื้นย่างดีสินี่
เอาเป็นแม่ยิ่งจังไดคือมีไฟแสกโลนตกโคม <laughs> เป็นจังไดพี่น้องสักเบิ้งด้วยพี่น้องม่วนคือเฮาบ่บุญบ้านเฮา
มวนว่าพี่น้องมวนบ่ ถ้ามวนขอเสียงนะแล้ว เอาขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อย สมนำนายอย่าผู้ให้หลายอ่ะ
ว้าย ไปขอเสียงข้าเจ้าแล้วก็ไปไหว้ข้าเจ้า
อ้าวกันว่ามีผัวกับผู้ให้โหลดได้ข่อยว่านั่นบ้านทุกข่อยนั่น
ผู้ยิ่งผู้ให้ก็ได้คือเก่าละผัวไม่แต่มึงหันล่ะผู้งามอะไรก็บ่ได้จักเทีย
ว่าได้จังไหนลูกไผ่หมู่เก่าดินี่
ฮะ
ลูกไผ่หมู่เก่า
ลูกลูกไผ่หมูเก้า อย่าให้เอ่ยเถอะ เดี๋ยวมันจะบาป เดี๋ยวกูนี่ชีทาเป็นลูกไผ่หมูสิบสี่ดอกนี่ กำลังอยู่ปสามอยู่ตอนนี้
บักดีโน
โอ้ยไงท่านมานอนนี่โนเอ้ย ย่านนันนี้ไปหมองไม้ก้อนอยู่ดอก <laughs> เอาจังซี่ก็แล้วกัน
เอาแบบใดอีกค่ะ
เอาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภาคอีสานนี่มีเยอะแยะ
มีเยอะแยะ
ขันว่าภาษาไทยเฮาที่ว่าเลอะเยอะและแยะไปจังหวัดใดก็ได้เบิ้งหันเบิ้งนี่ เผ่าอีสานนี่บ่แม่นธรรมดาย้ายไปอยู่พะเยาก็ยังไปเฮ็ดบุญบังไฟอยู่กันยังวะ
โอ้
ย้ายไปอยู่เชียงรายก็ไปเฮ็ดบุญบังไฟ นำไปเบิ้งได้ทุกหม่อง
น่าไปเมืองไหนทุกหม่อง
ค่ะ
บุญบังไฟนี่ยังมีอีกอันนึงอันนอกที่เขาประกวดกัน
อันนึงนี่พ่อเข้าใจแต่อันนอกนี่พ่อเข้าใจนะคะ
อันนอกก็คือกันละกับขนอก
เอ้า ประเพณีศิลปวัฒนธรรมประเทศไทยเดี๋ยวจะได้ไปอาเซียนแล้วเด้
แมนอีกสองสามปีแล้วประเทศไทยจะเข้าสู่ประเทศอาเซียน
สมาคมอาเซียน
แต่ว่าข่อยงงงเลย
งงหยังคะ
อาเซียนนี่แม่นแม่นไผ่
น้องพอมึงอะเด้ อ่านี่ อาเซียนนี่มันไผ่วะนี่แหม่เว้ยงง
แต่ว่าบาดเจ้าข่อยเขาเอิญคือเอิญลุงเซียนสัน
ฮะ
บาดเจ้าข่อยก็เอิญลุงเซียน
น้องพ่อเอิญลุงเซียน โอ้ยไทรอเอ็ด <laughs> แต่นายให้เขาสิไปใส่บัตรนี่
ไปเมืองหมอลำอีกตัว
เอาหมอลำอยู่ใส่อีก
อ้าวบุญบั้งไฟยังมีหมอลำตัวยังเหมือนแรกแหม
เอาย่ามาเว้นเป็นขบวนฟ้อน
แมน
ย่ามาขึ้นหมอลำ
แมน
ไผมานางเอกบอก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนางเอกมาไป
นางเอกมาทางไหน
มาทางพี่ละไปไปทาง
ไปเมืองนางเอก
ลบลบลบนางเอกรุ่นเฮานี่เขาเจ้าขายบ่ได้ขายบ่ได้
เรามาพร้อมใจกันมอบรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับกับการมาของนักร้องสาวผู้นำทีมงานนักร้องหมอลำสาวเสียงสะอ่อนพรอภิรดีครับ
น้ำใจแฟน คือน้ำทิพย์จากฟ้า โปรยลงมา ให้สมหา ซื่น นางยิ้มเทิงสะอื่น ฝืนห้ามก็บ่ไหว ขอฝากตัวรับสายเป็นน้องใหม่ ในวงการ ความสงสารจากแฟนมี อภิรดี นางแสน ปลื้ม เสียงจากอภิรดีจ้า อยากมีปีกพวกพินเหมือนดังมีหก ไปนอบน้อมแนบอกโคศกและแฟนทุกคนอภิรดีนี่เป็นหมอลำคนจนคงเป็นพระคุณมากล้นแม้แฟนทุกคนให้ความสงสาร ฝากมาเพียงเสียงลำกล่อมแฟนขออยู่ภายในอ้อมแขนของแฟนชั่วกาลละนานอภิรดีปิยพรขอวอนกราบการแฟนจ้าโปรดจงสงสารให้อยู่วงการนานนาน ดังเก่า หลวงตาเฒ่าเป็นคนนำเอามาเข้าอัดแผ่นทุกละแสนทั้งจนอยากให้หาได้เที่ยวลำฝากทุกกรรมบางเทื่อพอสมลายชมรมสายเทียนเอาไว้บางที่ใดกลอนเพลงมากล่อมเสียงลำนอบน้อมพอได้อุ่นใจ น้ำตาไหลตื้นตันใจเหลือแสนจดหมายของแฟนเขียนส่งขอเพลงเข้ามาฟังเสียงตัวเองทางวิทยุพลางกลั้นน้ำตาขอบคุณเหลือเกินแฟนจ้าจดหมายมาขอฟังเพลงหนู ขอบคุณแรงใจหมอลำน้องใหม่จะไม่ลืมเลือนแม่ดังจะไม่แช่เชือนจากแฟนที่เคยอุ้มชูพระคุณแฟนแฟนขออยู่นั่นที่แฟนเอ็นดูจดหมายขอฟังเพลงหนูจะขอเชิดชูนำลำกล่อมใจ ขอแฟนใดขอจงเห็นใจอย่าได้แน่ง่ายแฟนหญิงชายทั้งไกลและไกลขอได้ส่งเสริมความสิเริ่มเข้าสู่วงการความสงสารและใจเชียเอาไว้ขอเป็นคือคนใส่ลำมาทันใจไปฝากน้องพี่อภิรดีขอบคุณทุกท่านทางบ้านที่ใจหนุนระลึกถึงคุณเกื้อหนุนช่วยส่งบอกมาตรงตรงนางแสนปลื้มเออ ขอบคุณค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบเข้ามาขอกราบสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนลำพี่น้องชาวบ้านแพงพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลสู้ผู้สุคนนะคะที่มาให้กำลังเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมณีพ่ออภิรดีนะคะเรืออภิรดีปิยพรค่ะบริษัท โรสมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์แต่ก่อนเป็นโรสวิดีโอนะคะผลงานอัลบั้มเทปชุดแรกผลงานก่อนล่ำก่อนแรกพี่น้องเสียงจากอภิรดีเป็นผลงานอัลบั้มเทปชุดแรกที่ไปสังกัดค่ายโรสวิดีโอพี่น้องหมอลำอัลบั้มเทปชุดนี้ได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตอนนั้นนะคะดังเป็นธรรมดาได้พี่น้องนะคะตอนนี้เอามาเอ่อมาลองมาล่ำให้พี่น้องนี่ฟังไหมนะคะซึ่งเสียงก็บ่แตกต่าง <laughs> เนาะเอาละค่ะคนผู้เก่าก็คือเก่านั่นแหละเนาะดีใจมื้อนี้นะคะมาพอพี่พอน้องมื้อนี้กับบริษัทโรสมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะมื้อนี้พอพี่พอน้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะณสถานที่หม่องนี้นะคะฟังผลงานเพลงต่อไปกันแล้วกันนะคะว่างานเป็นผลงานอัลบั้มเทปชุดแรกแล้วก็เป็นชุดเก่าๆนะคะทีนี้ฟังผลงานชุดอัลบั้มปัจจุบันมั่งนะคะอัลบั้มรวมดาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงปลายปากกาของอาจารย์นิพนธ์พูนทรัพย์ค่ะผลงานเพลงที่มีชื่อว่านางเอกหมอลำทำใจ ทำใจแล้วอายอกหักเมื่อปีก่อนมาตอนอายเข้าสู่วิวา เสียน้ำตาเมื่อคืนไป ลำ เขียนคิ้วบ่ได้ ลำไปห้องไห้ห้องหำ เจ็บปวดกับการกระทำต้องจำใจรับความจริง ปีนี้เห็นอายเอาลูกเอาเมียมานำงานบุญน้องได้มาลำดีใจนำกับอายเสียจริง หากเขาเด้ออายน้องเข้าใจอกลูกผู้หญิง เราอยู่กับความเป็นจริง อย่าทิ้งลูกน้อยกลอยใจ นางเอกหมอลำเลิกตรมชื่นชมเสมอ ดีใจที่น้องได้เจอ สุขเถิดเด้ออวยพรส่งให้ น้องสาวคนนี้จะทำหน้าที่หมอลำต่อไป เก็บสิ่งที่ดีเอาไว้ เห็นยามใด ทักทายเยี่ยมเยือน ทำใจได้แล้ว บ่แอวให้ภัยคิดนำผ่านมาถือว่าถลำเจ็บแล้วจำเอาเป็นบทเรียน ขอบคุณหลายๆที่ให้ความช้ำมาเยือนพักวงสิกราบคืนเฮือน บ่เขียนวิชา ช้ำ ใจ นางเอกหมอลำเลิกตรมชื่นชมเสมอ ดีใจที่น้องได้เจอสุขเถิดเด้อไว้พรส่งให้ น้องสาวคนนี้จะทำหน้าที่หมอลำต่อไป เก็บสิ่งที่ดีเอาไว้ เห็นยามใด ทักทายเยี่ยมเยือน ทำใจได้แล้ว บ่แอวให้ภัยคิดนำผ่านมาถือว่าถลำเจ็บแล้วจำเอาเป็นบทเรียน ขอบคุณหลายๆที่ให้ความช้ำมาเยือน พักวงสิกลับคืนเฮือน บ่เขียนวิชา ช้ำ ใจ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ เราบ้านเราอยู่ด้วยกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งกันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านคือบ้านเราเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนสับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจากเมืองป่าสางรั้วพ้นลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
ประเทศไทยของเราจะได้เข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มีสิบประเทศด้วยกันค่ะ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ปีห้าแปดนี้นะคะ
เราอยู่ที่กันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา คนรั่วคนแล้งก็แบ่งเบาบ้านคือบ้านเราเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนสับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจากเมืองป่าสางรั้วพ้นลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจ อาเซียนเรามาร่วมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามาร่วมใจ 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 อาเซียน
สินำผ้าพี่น้องมาพบพ่อเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือลำเพิ่นมากับแกบนะคะ โดยคุณพ่อสงกรานต์น้ำวงศา ประธานอบตตำบลแพง เจ้าของหัวหน้าหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพื่อนได้สืบทอดศิลปะแขนงนี้นะคะนั่นก็คือ ลำหมากกับแกบแล้วมื้อนี้คุณพ่อสงกรานต์น้ำวงศาก็โชว์ โชว์ผลงานด้วยตนเองนะคะ ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันสำหรับลำเพิ่นหมากกับแก่พี่น้อง
ผู้ที่แสดงลำโชว์ในชุดลำมากับแกบชุดนี้ คือคุณพ่อสงกรานต์นำวงศาประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแพงผู้นำทีม เจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งในการลำเพิ่นมากับแกบนี้เป็นการสืบสานต่อจากคุณพ่ออ่อนตาพัฒนาลำเพิ่น เป็นคู่บ่าใหญ่ พ่อสงกรานต์ได้สืบสานต่ออนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกหลาน ได้เบิ่งได้เห็นได้ชมต่อไปภายภาคหน้า และก็เป็นอนุรักษ์ของเป็นการอนุรักษ์ของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สืบสาน ไล่ล่ำเพิ่นหมักกับแก็บไว้ ฝากไว้กับพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย ที่กำลังเบิ่งกำลังชมอยู่ในขณะนี้ครับทางบริษัทโรสมีเดีย เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องน้ำครับ
ครับเป็นศิลปะ นะครับ เอกลักษณ์ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่า
ฝากไว้แน่ฝากเข้าไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเข้าไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากเข้าไว้แน่ฝากไว้แน่ฝากสาวน้อย
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้า ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด